สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมยางฮันกุ๊ก เอ็ม ที นะคะ สองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมร่มอยู่จ้ะ
เออมันเช็ค
<laughs>
มันนี่ซื้อดอก ได้ด้วย นิดเดียว นิดเดียว
ชุดนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ สองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ นำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านสัญญาการยางนะคะ ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ใส่ฟอร์ดนะคะ สวยมากๆเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ อย่างเท่ ยางหล่อเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ออฟโรดสายลุยนะคะ มีหลายชุดให้เลือกเลยนะคะ นี่ จะเป็นขอบสิบแปดนะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ สองหกห้า หกห้า สิบแปดนะคะ ยางมอนเตอร์นะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้นะคะ นี่ชุดนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ สวยมากๆเลย ชุดนี้เป็นออฟโรดขอบสิบหกนะคะ มาพร้อมยางฮันกุ๊กนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปียี่สิบนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้ก็เป็นออฟโรดสายลุยขอบสิบหกนะคะ นี่มาพร้อมยางซูแม็ก สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะคะ เป็นปีสิบเก้านะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ชุดนี้จะเป็นออฟโรดสายลุยขอบสิบแปดเหมือนกันนะคะ ชุดนี้ก็สวยมากๆเลย สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางโอตานินะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย ชุดนี้ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ นี่ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ นี่ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปีสิบเก้านะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ นี่ออฟโรดสายลุยขอบสิบเจ็ดนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่พร้อมยางดอกหนาๆเลย แม็กซิส เก้าแปดศูนย์ นะคะ เอ ที สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นปีสิบเก้านะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ใครชอบไม่ล้นนะคะ นี่ขอบสิบเจ็ดได้เลยนะคะ ไม่ล้นนะคะ กำลังสวยเลย นี่จะเป็นออฟโรดสายลุยขอบสิบหกนะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Maxxis เอ็ม ที นะคะ Big Horn นะคะ เจ็ดหกสี่ สองหกห้า เจ็ดห้าสิบหกนะคะ นี่ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นเล็บเหี่ยวแท้อีซูซุนะคะ มาพร้อมยาง บี เอฟ ยู เอส เอ ผ้าใบหนาสิบชั้นนะคะ สองหกห้า เจ็ดห้าสิบหกนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อืม นี่ชุดนี้ก็เป็นขอบสิบหกนะคะมาพร้อมยางมอนเตอร์สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะคะดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะรีโวนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะคะเป็นปียี่สิบสองนะคะ ยางบิสโตนนะคะสองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกนะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะตรงรุ่นนาวาร่านะคะ นี่มาพร้อมยาง บี เอฟ ยู เอส เอ ผ้าใบหนาสิบชั้นนะคะสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะชุดนี้นะคะ นี่ชุดนี้ราคาหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ นี่ชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นออฟโรดสายลุยขอบสิบหกนะคะมาพร้อมยางใหญ่นะคะ ฮันกุ๊ก เอ ที สองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะชุดนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลยดอกยางคือ หนาๆเลยนะคะ ดอกยางคือสวยมากๆเลย ชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะจัดส่งฟรีค่ะ จะเป็นล้อแท้นะคะขอบยี่สิบนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ล้อแต่งล้อเดิม ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่ นี่ชุดนี้ขอบสิบหกนะคะเป็นล้อแท้เลนโซซูดนะคะ มาพร้อมยางมอนเตอร์สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ นี่ชุดนี้ดอกยางหนาๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ